ต่อกันเลยครับกับในรุ่นของรถบ้านตันห้าครับ หนึ่งหกศูนย์หกครับ แจ็คผู้ไม่ฟังครับกรศักดิ์อะไรยนต์ครับ
ไม่มีตกครับ
สิบจุดหกสี่เจ็ดครับ สิบจุดหกสี่เจ็ด หนึ่งจุดหกศูนย์สองครับความเร็วท้ายสองร้อยสิบสี่ครับ มาต่อกันเลยครับ คันนี้จากไหนเอ่ย
จ้า
แบงก์การยางพัทยาครับ
ไปเลยนั่นแหละเอาถ่ายรูปหน่อย ที่บ่นมาตลอดทางเขาอยากถ่ายรูปกับน้องเขามากเลยจะทำยังไงดีวะกู
สิบจุดสองห้าหก สิบจุดสองห้าหก สองร้อยยี่สิบเอ็ด วิ่ง track เดียวนะครับ track B เคลียร์ไม่ไหวครับมีน้ำมันยาวเลยครับโซล่า นี่ช่างพัดครับ
เรือป๊อกแป๊กก่อนเรือป๊อกแป๊กมันจะมีข้างบนนะเป็นเหมือนแบบสูญญากาศอยู่เวลาใช้ทะเบียนรถอ่ะ เออ
หนึ่งเก้าแปดเจ็ด
มาดูที่ไหนโอคอมเร็วครับ มาแล้วออก
หนึ่งหกห้าสอง สิบจุดสี่เก้าศูนย์ สองร้อยสิบห้า หนึ่งหกเจ็ดเก้าครับ สิบเอ็ดสองหนึ่งสามครับสิบเอ็ดสองหนึ่งสาม
รุ่นใหญ่วันนี้นะครับทั้งหมดครับ
สองร้อยสองครับ
มีถ้วยแท็กปีทุกรุ่นครับมีถ้วยแท็กปีทุกรุ่นนะครับสำหรับงานแข่งวันนี้ครับ ซูเปอร์ฮีโร่นะ ก็จะเป็นอ่า เอ็ม เอส อาร์ นะครับ แล้วก็ตั้มคลาสซิ่ง นะครับแล้วก็ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ Speed Oil ครับ บี เค คัทหัวฉีด เอ็ม ซี อาร์ เอ็ม คัท เจ ครับยางซิ่งจาเบิร์นยางสปีดแอปเปิลแล้วก็ จี เอส มาเลยครับเดี๋ยวจบรันสองนะครับจะขอ
ต่อกันเลยครับกับรันที่สองครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์ครับ
โอ้ยไปออโต้ สิบเอ็ดแปดเจ็ดห้า
สิบเอ็ดแปดเจ็ด
เจ็ดหก
หกครับ
มาคันต่อไปครับเข้ามาเลย มาเลยครับต่อเนื่องมาเลยครับถ้าไม่เข้าเดี๋ยวผมเดินเวลาสอง
หนึ่งห้าแปดศูนย์ครับหกสิบฟุตอย่างสวยเลยครับ สิบ สิบจุดหนึ่งครับสิบจุดหนึ่งหกสี่ครับสิบจุดหนึ่งหกสี่หกสิบฟุตหนึ่งจุดห้าแปดศูนย์ครับความเร็วท้ายสองร้อยยี่สิบสองครับ หนึ่งหกหนึ่งสาม สิบจุดสามสองศูนย์ สองร้อยยี่สิบเอ็ดครับสิบจุดสามสองศูนย์
ขอสั่งอะไรยนต์ครับโกดัง
หนึ่งเจ็ดสองสาม สิบจุดเจ็ดศูนย์สองครับ สิบจุดเจ็ดศูนย์สอง หนึ่งเจ็ดสองสาม ความเร็วสองร้อยสิบห้าครับ หนึ่งหกห้าสามครับ
ห้า